สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเมื่อช่วงเช้าผมปล่อย นะครับ ปล่อยไม้แบ่งปันนะครับบอนสีไม้แบ่งปันให้กับ พี่ชายแล้วก็น้องตีไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะมาถึง ของตนเองบ้างนะครับนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจแดดแรงหน่อยนะครับบ่ายแก่ๆของเรานะครับของวันนี้นะฮะ ขออนุญาตปล่อย แบ่งปันนะครับผม วันนี้พ่อค้าจะ มาแนะนำนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับพี่นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ นี่ครับ ไม้ใหม่มาแรงครับผม เป็นสาวนครสวรรค์เป็นบอนป้ายนะครับผม ครับป้าย ถ้าเวลาเขาป้ายนะครับเขาจะป้ายไม่แพ้กับสาวนครชัยศรีเลยนะครับผม ราคามาแรงมากนะครับตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ผมได้มาถูกครับต้นนี้นะครับ สาวนครสวรรค์นะครับผม นะฮะ ต้นนี้นะครับ ถ้าอย่างราคาไม่ป้ายก็จะอยู่ที่พันฝ่าแล้วครับผมลุ้นป้ายกันนะครับอันนี้ป้ายสวยขนาดนี้นะครับผม นะฮะ ผมปล่อยให้ 1,500 บาทนะครับผมท่านผู้ชมครับ นะฮะ 1,500 บาทครับผม สาวนครสวรรค์นะครับผม 1,500 บาท ก็ ไม่ถูกใจราคาก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับสาวนครสวรรค์นะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับ1ต้นนะครับ บอนป้ายต้นนี้นะครับสวยงามมากครับผม นะฮะ อันนี้เป็นชายชนนะครับ พี่ป้าน้าอาทุกคนครับชายชนนะครับ ชายชนต้นนี้นะครับ อัษฎาวุธให้อยู่ที่ วันนี้นะครับ ให้แบบเบาๆเลยครับผม เอาราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้ให้450นะครับ450 บาทนะครับท่านผู้ชมนะฮะ <coughs> ครับนี่เป็น ไม้ของอาจารย์ปอนะครับผม ครับ ต้นนี้นะครับเป็นบอนป้ายนะครับท่านผู้ชมครับบอนป้ายต้นนี้ ครับ ใครอยากได้แคปเข้ามานะครับผม นะฮะวันนี้ผมให้อยู่ที่700 บาท700 บาทครับผม700 บาทขอค่าส่งหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ อันนี้เป็น เศรษฐีพันล้านนะครับผมหลอดใหม่มาป้ายแน่นอนครับผมนะฮะเศรษฐีพันล้านต้นนี้ ผมวันนี้ผมลงให้นะครับ ฮะ วันนี้ผมให้ อยู่ที่950นะครับผม950ต้นใหญ่ มากๆเลยครับผม ป้ายสวยงามมากครับผมเศรษฐีพันล้านนะครับผม นี่ครับผมเป็นจระเข้นะครับผมด่างเกยชัย วันนี้ผมให้อยู่ที่ นะครับ เอาไป700 บาทครับผมนะฮะ700 บาทนะครับผม เอาเป็นนะครับเดี๋ยวเป็น หน้าเมืองนนท์นะครับผม ที่ สวยครับผม ต้นนี้ ป้ายนะครับผม ป้ายสวยมากครับผม ต้นนี้ผมให้เปิดให้อยู่ที่ 1,400 บาทครับผม 1,400 บาท ปกติไซส์นี้จะในเฟซนะครับ จะเล่นกันอยู่ที่ 2,000 ขึ้นแล้วนะครับผม นะแต่ผมแบ่งปันให้นะครับเอาราคา ต่ำกว่าทุนให้เลยนะครับณเมืองนนท์นะครับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับผมไม้แยกหน่อ หน้าเทพเหมือนกันครับผมนะครับตัวนี้เปิดอยู่ที่ 1,500 บาท ตัวนี้เปิดให้อยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นศิลาหน้าเทพนะครับผม ศิลาหน้าเทพครับผมตอนนี้กำลังนิยมครับผมศิลาหุ้มทอง นะฮะ ศิลาหุ้มทองหน้าเทพต้นนี้ วันนี้ผมให้อยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผม 1,400 บาทนะฮะท่านผู้ชมครับ ครับ นะฮะ ต่อมาเป็น หมอจินดานะครับผมหมอจินดาใบกลมดิกเลยครับผม ไม่ใช่หมอสีน้อยนะครับ เข้าใจสับสนกันต้นนี้ผมให้อยู่ที่350 บาทนะครับผมหมอจินดาครับผม นะ ต่อมาเป็น ยอดมงกุฎนะครับผมยอดมงกุฎ นะครับเสียงจะเบาไปนิดนะครับวันนี้พ่อค้า เจ็บคอครับผมนะวันนี้ให้อยู่ที่ นะฮะเอาไปแบบราคากันเองเลยครับจับต้องได้นะครับด่างเทพๆนะครับด่างทุกรูปแบบนะครับจะเป็นวากิวหรือสายน้ำ นะฮะ บอนสียอดมงกุฎต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม แต่ไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับไม้แยกหน่อต้นนี้ ครับป้าย สวยงามมากครับผมไม้แยกหน่อต้นนี้โตไวมากแล้วครับผมถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปเก่าๆนะครับจะรู้ว่าต้นนี้อยู่ที่2ใบ นะตอนนี้เข้ามาหลอดใหม่ล่าสุดนะครับ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,600นะครับไม้แยกหน่อ นะ เป็นนพเก้านะครับผมนพเก้าไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่มากๆนะครับผม ต้นนี้นะ ต้นนี้ผมให้1,000 เดียวนะ1,000 เดียวครับเดี๋ยวยินดีแพ็คให้นะครับFC ของอัษฎาวุฒิวันนี้ให้อยู่ที่1,000 เดียวนะครับนพเก้าด่างเทพๆอย่างนี้ นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ เรนูนครนะครับผม ทุกคนไซส์นี้จะ เปิดกันที่ 2,000 กว่านะฮะเรนูนคร แต่วันนี้ ยินดีอยากจะแบ่งปันนะครับผมเรนูนครต้นนี้ ด่างทุกใบนะครับผมท่านผู้ชมครับหลอดใหม่ก็ด่างครับผม วันนี้ผมให้อยู่ที่ 1,700 บาทเท่านั้นครับผม 1,700 บาท ครับผมเรนูนครต้นนี้ อ้าวนี่นะครับ หรือจะเป็นศิลาหุ้มทอง เป็นหน้าเทพหน้าจดทะเบียนเรานะครับผม นะฮะต้นนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่ เบาๆครับผม สวยน่ามากเลยนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับป้ายดุดันขนาดนี้ วันนี้ให้อยู่ที่ 1,800 บาทนะฮะ วันนี้ขอต้นนี้นะขอต้นนี้นะครับผมต้นทุนต้นนี้จะมาสูงหน่อยนะฮะ ให้เท่าทุนแล้วกัน 1,900 บาทนะครับผม ศิลาหุ้มทองต้นนี้ 1,900 บาท ท่านผู้ชมครับ สวยมากๆเลยนะครับ 1,900 บาทตอนนี้มาแรงน่าเก็บนะครับผม นะฮะ ต่อไปจะมีราคาที่สูงมาก ครับเป็นเทพสายลุงนะครับเทพสายลุงตอนนี้นะครับวันนี้ผมจะเปิดราคาทุนให้นะครับ หลอดใหม่มานะครับผม กลางเลยนะสวยครับผม เทพสายลุงนะครับ ผมเปิดอยู่ 2,000 กว่าวันนี้ผมให้ 1,800 ครับผม แคปเลือกเอานะครับแฟนคลับอัษฎาวุธ กระถางละ 1,800 นะครับเทพสายลุง ด่างทุกใบครับผมป้ายทุกใบครับผม ศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับศิลาหุ้มทองต้นนี้ สวย สวยมากๆเลยนะครับผม ศิลาหุ้มทองต้นนี้ผมให้ ผมว่า 1,800 พอครับผมเข้าทุนไปเลยนะฮะ นะ เดี๋ยวมาไม้ราคาเบาๆลงมานะครับ เป็นรัตนสินนะครับ <coughs> รัตนสินต้นนี้นะท่านผู้ชมครับ สายใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่600 บาทครับผม ต่อมาต้นนี้นะครับต้นนี้ให้500นะครับรัตนสินนะครับผมเอาแบบราคาเบาๆไปเลยนะครับ ครับ ต้นนี้เป็นเทพเทวาป้ายนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่550ครับผม อ้าวทุกคนจะเปิด ร้านไหน สวนไหนจะเปิดกันสูงขนาดไหนนะครับแต่วันนี้จะแบ่งปันจริงๆครับผมอัษฎาวุธ วันนี้ให้ทรัพย์รุ่งเรืองต้นนี้นะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม วันนี้ผมให้อยู่ที่700 บาทเท่านั้นครับผมนะฮะ อสงไขยต้นนี้นะท่านผู้ชม ผมเปิดให้นะครับผม วันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมอสงไขยต้นนี้ครับผม อันนี้เป็นเจ้าพญานาหมื่นนะครับ กระถางละ400นะครับเลือกเอานะครับผม นะฮะ อ๋อนี่ครับผม เป็นศิลาเพชรนะครับผมแสงอาจจะส่องตาท่านผู้ชมนะครับศิลาเพชรต้นนี้ผมให้อยู่ที่550 บาทครับผม เอาศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองท่านผู้ชมครับต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับผม นะเดี๋ยวไม่ให้ดูชัดๆโอ้อาจจะไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ แคปมานะครับ ศิลาหุ้มทองต้นนี้ ไม้แยกหน่อนะครับผมต้นนี้ ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะครับน่าจะมีหัวมีเขี้ยวแล้วนะครับผม ต้นนี้น่าไปทำจำนวนนะครับผม วันนี้ อัษฎาวุธให้อยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นครับผมฟอร์มใหญ่ เอาต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นโพแก้วนะครับ วันนี้ให้500 บาทครับผม เป็นไม้ด่างของอาจารย์ปอนะครับผมต้นนี้ นะฮะ ชั้นใบสวยเอามากๆเลยนะครับผม วันนี้ให้450นะครับผม คุ้มทรัพย์ด่างนะครับผมใครยังไม่มีนะครับต้นนี้นะครับคุ้มทรัพย์ด่างครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อัษฎาวุธให้อยู่ที่650ครับผม ต่อมาเป็นนางรากสดนะครับผม ป้ายคนละแบบนะครับผมในต้นเดียวกันนะฮะหลอดใหม่มานะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะครับผม ไซส์ใหญ่เลยนะท่านผู้ชมครับ ต้นนี้ 1,300 บาทครับผม ต่อมาเป็น มหาเศรษฐี900ไม่ไปใช่ไหมท่านผู้ชมเอาเท่าทุนไปเลย นะฮะ เอาไป750ครับผม ต้นนี้ต้นทุนก็มาสูงนะครับมา วันนี้ก็ โอ้แต่ต้นนี้ขอ800แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม แต่2ต้นนี้ มาเบากว่า50 บาทนะฮะ ผมปล่อยให้750 บาทนะครับผม ขอ800นะครับต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์นะครับผม เทพเทวฤทธิ์ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,300 บาทครับผม 1,300 บาทนะฮะ ครับ ต่อมาเป็น เสน่ห์ดารานะครับผมเสน่ห์ดาราหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ป้ายอยู่แล้วครับผมตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อเสน่ห์ดารานะครับผม ต้นนี้นะครับ ก็ ให้ 1,600 บาทนะครับผม 1,600 บาทนะครับผมวันนี้ ฉัตรธินกรนะครับฉัตรธินกร ท่านผู้ชมครับ ไม้ฟอร์มนี้อยู่ในไลฟ์เฟซแต่ละเฟซนะครับผมที่แอบส่องดูนะครับ ไม้ใบกลมไม้ใหม่ล่าสุดนะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ในเฟซร่วม 3,000 นะครับ แต่วันนี้สวนแบ่งให้ผมมา ผมให้ 1,900 นะครับผมฉัตรธินกร เป็นไม้ที่สวยมากแล้วครับผมไม่แพ้เจ้าปอแก้วนะครับผม พรมณีนะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม พรมณี กระถางละ1,200ครับผม 1,200ครับผมบอลกาบเป็นบอลเทพที่ติดหนึ่งในบอลเทพนะครับ เอาต้นนี้เป็นบอล ไม้จานปอนะครับเป็นไม้ด่าง950 บาทครับผม ต้นนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับเพชรเมืองนนท์ ต้นนี้นะครับต้นนี้วันนี้ให้อยู่ที่900 บาทครับผมแบ่งให้เลยครับผมเอาทุนไปเลยครับ นะ เดี๋ยวมาดูต้นท่านี้เจ้า จักรพรรดินะครับผมเจ้าจักรพรรดิให้700 บาทนะครับผม ด่างประมาณนี้นะครับ ศิลานักปราชญ์ท่านผู้ชมครับศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์แม่ด่างเทพเลยนะครับวันนี้ก็แบ่งลูกให้มานะครับ3กระถาง ครับ อันนี้กระถาง500นะครับผมนี่กระถางละ600ครับผมศิลานักปราชญ์นะครับท่านผู้ชม กระถางละ600นะฮะ ศิลานักปราชญ์ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะครับผม อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์อีกหนึ่งต้นนะครับแต่โทนสีการป้ายคนละต้นกับนั้นนะฮะต้นนี้ให้ 1,200 บาทนะครับผมเทพเทวฤทธิ์ครับผม ต่อมาเป็น เพชรวรากรนะครับผม เพชรวรากรต้นนี้ให้900 บาทครับผม นะฮะเพชรวรากรนะไม้ใบกลม และเป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับ ต้นนั้นให้500 บาทครับผมไซส์ใหญ่แล้วนะครับผม นี่เป็นลูกทศกัณฐ์นะครับผมลูกทศกัณฐ์ต้นนี้นะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นเชื้อเป็นทศกัณฐ์นะครับผมนะฮะแม่เขาเป็นทศกัณฐ์นะฮะ แต่ อีกแม่นึงอีกพ่อนึงผมไม่ทราบนะครับผม นะฮะ ต้นนี้ให้450นะครับ แบ่งปันให้นะครับ ชายชนนะครับชายชนต้นนี้ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม ต้นนี้ให้500นะครับผม ท่านผู้ชม อัษฎาวุธให้500ครับแบ่งให้นะครับผม ต่อมาเป็น นี่ครับ เป็น พ่อค้าลืมชื่ออ๋อ เพชร เดี๋ยวนะ ศิลาเพชรครับผมขอโทษที ไซส์นี้ให้ กระถางละ600นะครับผม ต้นนี้เป็น สีเทพรักษ์นะครับผมสีเทพรักษ์ต้นนี้ วันนี้ให้450นะครับผม450 บาทนะครับผม ต้นนี้เป็น เทวกรรมลังรักครับผม เทวกรรมลังรักต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ วันนี้ให้1,500พอครับผมนะฮะเอาเจ้าเจ้าไปเลยเนาะครับผมท่านผู้ชม ฮะ เดี๋ยวเรามาดู คู่ฝักมงคลปฐมต้นนี้นะครับ ยิ่งสวยยิ่งใหญ่ยิ่งสวยครับผมนะฮะป้ายสวย ใบเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับผม คู่ฝักของมงคลปฐมไม้ด่างของเรานะครับ ต้นนี้นะต้นนี้ท่านผู้ชม เป็นบอนกาบนะครับผมเป็นบอนกาบ นะ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,900 บาทครับผมเป็นเพชรศรีปทุม เพชรศรีปทุม นะ โอเคนะครับผม หลอดใหม่มาแล้วเนาะครับผม 1,900 บาทนะครับผม นี่ครับเพชรศรีปทุมเช่นกันนะครับผม อ๋อขอโทษท่านผู้ชม เพชรศรีปทุมมันก็เหมือนฮกหลงสิเนาะ อันนี้เป็น เพชรศรีบูรพาครับขอโทษทีเป็นไม้ใหม่นะครับผม นะฮะตอนนี้ราคาขึ้น ทะลุเพดานเลยครับผม นะฮะ ต้นนี้นะครับ สวยเอามากๆครับผม 1,900 บาทครับผมไม้แยกหน่อนะครับมี2ต้น เดี๋ยวเรามาแบ่งไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ครับเทพอัศราต้นนี้นะครับ เทพอัศราต้นนี้นะครับ วันนี้อัษฎาวุธให้นะครับ ให้ 2,400 นะครับผม 2,400 บาทครับผม เทพอัศราต้นนี้นะครับ 2,400 บาทนะครับผม อ้าว ท่าบางแก้วครับผม ท่าบางแก้วไซส์ตั้งแม่เนาะครับผมท่านผู้ชม วันนี้จะเปิดให้นะครับผม วันนี้เปิดให้อยู่ที่ 4,700 บาทครับผม 4,700 บาท 4,700 บาทนะครับผมไซส์ตั้งแม่ครับผม นะ ครับ เดี๋ยวเป็นยอดมงกุฎนะ ยอดมงกุฎวันนี้ผมเปิดไซส์แม่ให้นะครับผม ไซส์ตั้งแม่ให้ครับผม หลอดใหม่มาแล้วครับผม ต้นนี้ผมเปิดให้ 1,700 นะครับท่านผู้ชมครับ 1,700 บาทนะครับผม ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับ ด่างเทพๆเลยนะครับผม เอาไซส์ใหญ่ให้เลยครับ ไม้ด่างอาจารย์ปอต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะให้250ครับผม หลอดใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไม้ด่างอาจารย์ปอต้นนี้นะครับ250นะครับ เดี๋ยวนะวันนี้ให้อีก ท่านผู้ชมไซส์ตั้งแม่ครับ ต้นนี้นะ ครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผม ไม้ลงหัว มีเขี้ยวเพียบเลยนะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ 2,900 บาทเท่านั้นครับผม เท้าลำไพไซส์ใหญ่นะครับ ผมคงจะแพ็คลำบากนะครับผมแต่ตัดใจให้ครับผมนะฮะ 2,900 บาทครับผมนะฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้อีกนะครับ โอ้เอาไซส์ใหญ่ๆไปเลยครับ นี่นะครับ อันนี้เพชรเมืองราชนะครับผม เพชรเมืองราชนะครับผม ไม้ใหม่นะครับผมเพชรเมืองราชของเอกอินดี้นะครับ ด่างประมาณนี้นะครับ นะฮะ เพชรเมืองราชนะครับผมให้ 1,900 บาทครับผม 1,900 บาทครับผมเพชรเมืองราชเอาไปทำจำนวนกันได้เลยนะครับไม้ใหม่ที่มาแรงนะครับผม ป้ายประมาณนี้เลยครับผมนะฮะ เพชรเมืองราชนะครับผมอีกหนึ่งต้นนะครับ องคุลิมานะครับ องคุลิมานวันนี้เปิดให้นะครับผม 1,200 บาทนะครับผมองคุลิมานไซส์ใหญ่นะครับผม ยังไงก็ กดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผม นะฮะ094นะครับ729 4385นะครับผม ครับสวัสดีครับ